หมายบิ่งนานะครับ เฮ้ย อะไร โอ้ โดนจนได้ครับผม นี่ ดักไว้ทั้งหมด โอ้ โดนครับผม หลังแรกโดนแล้ว โอ้ โอ้ หลังน้องก็โดนครับ ที่ดักเพิ่ม ดักเพิ่มนารูเลยนะครับผม โดนครับนี่ หุ้ย ติดอะไรไม่รู้ครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผม รวมถึงนานาแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 หรือครั้งที่ 4 นะครับผม ของการมาดักหนูครับ อยู่กันที่ทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้ว ก็หาหมายยากครับ วันนี้ตาปองก็ดักอยู่ในพื้นที่ของตำบลนาอินนะครับ บ้านตาปองเองครับผม บางคนก็ถามว่าตาปองเป็นคนที่ไหนนะครับ ก็ตาปองเป็นคนตำบลนาอิน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์เรานี่เองนะครับผม เขตติดต่อก็พิษณุโลก สุโขทัยนะครับ ตาปองก็จะออกหมายหากินอยู่ก็บริเวณนี้แหละ ใกล้ๆ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ดักหนูครับ ไปถึงสามหมายเลยครับผม หมายแรกปีแล้วนี่เคยมาดักนะครับ บริเวณนี้ เจอไว้ที่เดียวครับ ดักไว้แค่สามหลังเอง โอเคครับผม เดี๋ยวไงไปรับชมความบันเทิงกันเมื่อค่ำคืนเลยนะครับผม ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูผลงานกันครับว่าจะได้หรือไม่ ไปครับผม ไปดูผลงานเมื่อคืนครับ ไป ทุ่งนี้ทั้งทุ่งนะครับผมนี่ ได้ดักไว้จุดโน้นแค่สามหลังแค่นั้นนะครับ ไม่มีที่ให้ดักจริงๆ ครับผม วันนี้เดี๋ยวไปหาหมายต่อไปกันครับ เดินมาจนเป็น 10 บิ่งแล้วครับตรงนี้ โอเคครับท่านผู้ชม ตะกี้ตาปองเห็นหนูวิ่งออกมาจากตรงนี้นะครับนี่ เป็นปองๆ วิ่งเข้ามานี่ครับ นี่ฝั่งนี้มีคุยมันนะครับนี่ โอ้ วิ่งข้ามมาเลยครับผม แต่วางไว้สัก 2-3 ลังนะครับ น่าจะมีออกตอนค่ำอีกนะครับผม โอ้ออกวันจริงๆครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ทางแยกมาจากข้างบนแล้วก็ข้างๆนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม มัดไว้แล้วก็ทำไม้นะครับ ตรงนี้อีกนะครับผมนี่ โอเคจะวางตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงที่คุยมันคุยออกมานะครับ วันนี้ดักไม้ใกล้บ้านนะครับผมก็ไม่ถึงกับใกล้เท่าไหร่นะครับออกจากบ้านมาก็ สัก5 นาที 6 นาทีนะครับ หมายนี้ปีแล้วก็เคยมาดักนะครับผม หมายบ้านตะปองเองครับเพิ่งจะมีโอกาสเดินมาดูนะครับผม แล้วก็มัดต้นข้าวไว้นะครับ ไปครับผมจะไปจุดต่อไปกันครับประมาณนี้ครับ ท่านผู้ชมครับดูทางนะครับนี่ ทางวิ่งครับ เป็นปล่องเป็นช่องไปโน่นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะหาที่วางสักอันนะครับนู่นไปจนถึงนู่นนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งทุ่งนะครับก็ได้ดักแค่1 2แล้วก็ใกล้ๆรถนั่นอีก3หลังนะครับ5หลังครับบริเวณนี้ ส่วนฝั่งนี้นี่เริ่มทำนาแล้วครับผม โอเคครับไป หมายสุดท้ายครับผมก็เป็น แปลงมันนะครับ ก็ดักอยู่ได้ ประมาณ 5-6 หลังนะครับจำไม่ได้ ก็รกมากครับผมไก่ใส่เสียนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวไงตอนค่ำเรามาลุ้นกันนะครับ หนึ่งรอบนะครับผม ก็มาเจอกันตอน3 ทุ่มนะครับผม มายามหนูรอบแรกนะครับก็พามาใหม่ ที่ดัก เมื่อเย็นเลยนะครับ มาหมายสุดท้ายก่อนเลย ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่นะครับ ไปครับผมจะไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือไม่นะครับผม ค่ำคืนนี้ ไปครับ มาครับผม มาลุ้นกันครับข้างหน้า ก็มันมีไส้งานเป็นร่องน้ำนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นแปลงมัน ฝั่งนี้ก็เป็นแปลงมันนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกตรงนี้ครับผม โอ้ โดนครับผม หลังแรกครับ โอ้ย เป็นรุ่นลูกครับ นี่ แต้มแรก ตัวเล็กครับผม เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ โอเค ถือว่ามีผลงานแล้วนะครับ โอเคครับผม มีผลงานแล้วนะครับ หนึ่งแต้มหนึ่งตัวกันละ มาดูหลังที่สองครับ ติดไม้ไว้นี่ แต่ระวังกลับไว้ไหน อ๋อ นี่ โอเคครับ ยังไม่มีตัวมาครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ ข้างในครับผมนี่ จ่อปาก มันมีมาคุยไว้นะครับ เอ๊ะ เหมือนโดนครับผม โอ้ โดนจริงๆ ด้วย โอ้ รุ่นเดียวกัน โอ้โห รุ่นเล็กอีกแล้วครับผม เอาเลยครับ แปลงมัน แผงฤทธิ์รุ่นเล็กครับผม แต้มที่สองครับ เอาเก็บไปก่อนครับ ไปครับผม ยังได้เป็นรุ่นเล็กอยู่เลยนะครับ ตามแต้มต่อไปครับ จะมีอีกหรือไม่ ดูดักไว้ตรงไหนมั่ง ไม่ใช่ อ๋อ ข้างหน้านี่ครับ หญ้าต่ำๆ นี่ เป็นยังไง เอ๊ะ ลั่นวะ เฮ้ย ลั่น ไม่โดนครับผม ลั่นฟาวครับ หลังนี้ฟาวครับผม โอ้โห พลาด เดี๋ยวขึ้นไปไหมครับ ไม่น่าพลาด ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ เหมือนหลังสุดท้ายแล้วหรือไง เป็นยังไงครับ โดนไม่โดน โอ้ ลั่นครับผม เฮ้ย ลั่นไม่โดนอีกแล้วครับ นี่ข้าวโพดกระดอนกระเด็นอยู่นี่เลย เอ้า ใกล้ๆ กันตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ แล้วกัน โอเคครับผม ไป เดี๋ยวไปอีกสองหมายข้างหน้าครับ บิ่งนา มาครับผมมาถึงจุดที่2นะครับ ที่เมื่อเย็นนี้ตะปองเห็นตัวหนูนะครับผม มาดูกันว่าจะมีติดกับดักเราหรือไม่นะครับ มาลุ้นกันครับจุดนี้ เป็นยังไงเป็นหมายบิงนานะครับ เฮ้ยอะไร โอ้โดนจนได้ครับผม นี่ โอ้โหสายสวยเลยครับนี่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  แจ๋วเลยเห็นไงเอง แต่เย็นเห็นวิ่งไง โอเคครับผม ยังสวยเลยครับตัวนี้โอเคครับโป๊ดครับเต็มเต็ม ฝั่งนี้ครับเป็นยังไง ฝั่งนี้ยังอยู่ดีครับผม ดักไว้หลังเดียว มากับเจแม่บ้านนะครับเจไปเก็บผักบุ้ง มาใกล้ๆนี้อีกหนึ่งหลังครับ ทางสวยๆที่ท้ายดูไม่เย็นนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับ เป็นยังไง ยังอยู่ดีครับผม โอเคไป ข้างหน้านู่นครับ แปลงนานะครับตรงนี้เห็น เอ๊ะ โอ้โหกินข้าวโพดนะครับ
โพดได้
<laughs> โอเค ดักไว้ไหม ข้างหน้านี่อีกหนึ่งหลังนะครับผม เดินมา3-4 บิ้งเลยนะครับ เป็นยังไง โอ้อยู่ดีครับ ไปครับอย่างอีกหนึ่งหลังนู่นครับฝั่งโน้น
รอนี่เด้อ
ข้างหน้าครับผมมันยังไม่รวมนะครับตอนนี้ 2-3 บิ้งถึงจะเจอสักคุยนะครับ แต่ก็ยังไม่โดนตัวอีก <laughs> หลังสุดท้ายของหมายนี้ครับผม โอ้ยังอยู่ดีครับผม เดี๋ยวไงไว้ลุ้นตอนเช้านะครับเดี๋ยวไปอีกที่นึงครับ ไปครับ หมาหมายเมื่อเย็นนะครับผมที่ดักไว้ได้3หลังนะครับ เดินลุยทุ่งมาเลย ก็ เข้าเป็นมือสองแล้วครับหรือเข้าเรือนั่นเอง เข้าแตก ออกรวงไม้นะครับ มาดูหลังแรกตรงนี้กัน ยังไม่มาครับไม่มีตัวมาโดนครับผม จะได้เพิ่มหรือไม่นะครับ คุยอยู่ฟังนู้นอุ้ย เห็นตัววิ่งเข้ารูไปแล้วครับ โอ้โห วิ่งเข้ารูไปแล้วครับผม ดูหลังตรงนี้ ยังไม่โดนครับ โอ้ยเดี๋ยวว่าจะไปดักหน้ารู <laughs> เอาครับเล็กติดมาครับผม หลังสุดท้ายของวันนี้ครับค่ำคืนนี้ โอ้โหยังอยู่ดีครับผม โอเค เดี๋ยวดักไว้ไหมนะครับเดี๋ยวจะดักเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวไปดูผลงานสรุปกันครับ โอเคครับผมรอบค่ำคืนนะครับ ก็โดนไปแค่3ตัว3แต้มครับผม อ่ะยังไงแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเรามาลุ้นกันอีกสักรอบนะครับ เรามาเก็บกับดักนั่นเลยครับ ไปครับผมคืนนี้ขอตัวกลับบ้านกันก่อนครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม โอเคครับผมนั่นก็เป็นผลงานเมื่อค่ำคืนนะครับ ก็ได้ไปแค่นั้นเอง <laughs> ไม่รู้ว่าหนูจะออกหรือไม่นะครับในช่วงเช้า มันถึงจุดแรกกันครับ ก็ดักเพิ่มไปอีกหนึ่งลังนะครับ ดักไว้ทั้งหมด โอ้โดนครับผม ลังแรกโดนแล้ว โอ้โหเมื่อคืนไม่ออกนะครับ โอ้เป็นรุ่นเล็กอีกแล้วครับหนู โอเคครับ แต้มแรกโอ้โหเมื่อคืนไม่ติดพอติดปุ๊บหมดเจาะเลยครับ อ่ะมันๆครับผมแต้มแรกมีแล้วนะครับนี่ โอ้หลังน้องกระโดดครับที่ดักเพิ่มหน้ารูเลยนะครับผม โดนครับนี่ หุ้ย ติดอะไรไม่รู้ครับ โอเคครับผมนี่เป็นแต้มที่2นะครับ ไซส์ดีเลยนะครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดูอีก2หลังครับ นะครับคุยเบิ่มเลยเมื่อคืนนี้เห็นกำลังคุยกันเลยดักเพิ่มนะครับ หลังนึงตรงนี้นะครับ ไม่มีตัวมาครับผม เอามาทั้งหมด20กว่าหลังแต่ดักได้แค่10กว่าหลังนะครับ15 16หลังนี่แหละ หลังสุดท้ายของหมายนี้ตรงนี้ มาถึงไม่มา ไอ้ยา เหยื่อหมดดันกินเหยื่อครับนั่น ดันกับเล็กครับ มันเป็นกับเล็กๆนะครับอันนี้นี่มันจะเบาครับ5นิ้ว ถ้า6นิ้วมันจะหนักหน่อยนะครับ นี่นะครับดัน กระเดืองล่นเข้าไปในเลย โอเคไปใหม่ต่อไปกันครับผม มาครับผมถึงอีกหนึ่งจุดนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ก็เห็นไว้ <laughs> ตอนเย็นๆนะครับ วิ่งผ่าน ไม่รู้จะมีเพิ่มหรือไม่ โอ้ย เป็นรุ่นลูกอีกแล้วครับผม โอ้โห วันนี้มารุ่นลูกดีจริงๆเลย ไม่ใช่ว่าอยากได้นะครับผม แต่มันเข้ากับเล็กแล้วมันก็ต้อง โอเคครับผม เก็บ ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับผม โอ้เหมือนกับดักหายด้วยนี่ เหมือนกับดักหายด้วยนะครับ เฮ้ยเชือกนี่ไงตึงๆนี่ เฮ้ยเชือกขาดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไม่โดน หลุดครับผม โอ้ย หลุด โอ้โหเสียดายวะ โห เป็นทางขึ้นทางลงตรงนี้เลยนะครับนี่ ครับทางวิ่งออกมานี่ก็เลย มาดักตรงนี้อีกหนึ่งลังนะครับ โอ้ไม่มีมาครับผม โอ้พลาดไปหนึ่งลังเสียดาย ตรงนาตรงนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ดันกิน ตอนเช้าโอ้โหไม่มาแล้วครับ อยู่ดีครับผมเก็บ วิ่งนาแถวนี้นะครับยางลกครับผม ได้มีที่ดักแค่สองหลังเอง คันนาละลังนะครับ มาดู จุดแรกกันก่อน เป็นยังไง โดนหรือไม่มีตัวหรือไม่ แถมไม่มีตัวมาอีกด้วยนะครับผมเนี่ย นี่น่าจะย้ายไปตรงไหนแล้วมั้ง คุยมันก็น่าจะอยู่นะครับนี่ไม่ไหมนี่ โอเค ไม่มีตัวครับ หลังสุดท้ายของไม้นี้นะครับก่อนที่จะไปในไร่กัน มาลุ้นกันครับว่าจะได้จะโดนหรือไม่ครับผม เฮ้ยลั่น โอ้ยลั่นไม่โดนครับผม เอ๊ะ หนูเล็กหรือไง ลั่นไม่โดนครับ โอ้โห โอเคครับผม ไปเดี๋ยวไปในไร่กันครับ แถวนี้ได้แค่ตัวเล็กตัวเดียวนะครับ ไปครับผมข้ามทางกันครับ ไปดูจุดสุดท้ายนะครับผม เมื่อคืนก็ได้แต่รุ่นเล็กไปนะครับ จุดสุดท้ายนี่ ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะมีผลงานหรือไม่นะครับ ตามดูกันครับ ครับหมายแปลงมันหน้าเขานะครับ หลังแรกข้างหน้านี่เลยครับผมซ้ายมือนี่ คืนก็โดนรุ่นเด็กไปนะครับ ตอนเช้าจะเป็นยังไง ไม่มีมาแล้วครับเนี่ย ทางวิ่งมันนะครับนี่ เก็บครับผม ครับข้างหน้านี่ครับ เป็นยังไงมั่ง เอ๊ะไม่มีตัวมานะครับ ทางวิ่งเจียงไปโน่นเลยนะครับนะ ไม่มีตัวมาซะได้ เก็บ เมื่อคืนนี้หลังนี้ก็โดนรุ่นเล็กนะครับ ตอนเช้าเป็นไง เฮ้ย ลั่น โอ้ลั่นไม่โดนครับผม ลั่นไม่ติดครับ โอ้โหวันนี้ลั่นฟาวไล่ลังเหลือเกิน ไม่ได้ครับผม โอเคไป ตรงหน้านี่ครับผม โอ้ไม่มีมาครับ แล้วกันอ๋อเมื่อคืนก็ลั่นฟาวนี่หว่า ลั่นทีเดียวเคล็ดเลยไม่ยอมมาเลย หลังสุดท้ายแล้วครับ ตรงหน้า เป็นไง โอ้โห รอบเช้าไม่โดนอะไรเลย นี่ทางวิ่งนะครับน้อง โอเคครับ เก็บครับ โอเคครับผม ก็เก็บกับดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สามหมายสามที่ ดักไว้ทั้งหมด 10 กว่าหลังนะครับ 15 16 หลัง ผลงานรอบเช้าก็ได้มาเพิ่มอีก 3 ตัว 3 แต้มนะครับ แต้มเล็กๆ สองอีกเหมือนเดิมครับผม ก็เหมือนเดียวกับเมื่อคืนเลยนะครับผม ผลงานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับการดักหนูในครั้งนี้ของเรา ทั้งหมด 6 ตัว 6 แต้มครับผม ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ว่า ตาปองจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับ กดติดตามกันไว้เลย ฝากด้วยนะครับ ไปครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับ กับการดักหนู สามหมายสามที่ของเรา ไปครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม